My heart หน่อยลูก my heart
ไม่ฮัททำไงไม่ฮัท
ธรรมโมคาย สังโฆรักษาหาย ขอให้หายทุกเส้นเอ็น
เออ
ขอให้จบด็อกเตอร์
เออ
จบด็อกเตอร์
เออ
ขอให้มีอายุยืนยาวร้อยปี
เออโอ้ยร้อยปีเลยเหรอ
ขอให้มีที่ร้อยไร่
เอ้า
ขอให้มีนาร้อยแปลงสาธุ ขอให้มีเงินร้อยล้าน
สาธุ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 
ขอให้มีแฟนร้อยคน
เฮ้ย
เดียวก็ไม่ไหวแล้ว
หายหายโอ้ยสร้อยหลุดแล้วลูก เก็บสร้อยก่อน ต่อจนสร้อยหลุดเลย
ไม่หลุดขาดขาดเลย
หายหาย เออ ยาวิเศษลูกยังไงเห็นดาวเห็นเดือนนะลิงลพบุรีนะนี่ลิงลพบุรี ลุงกับลิงเขาหน่อ เออ
เออ
โอเคบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเออเยี่ยมโอเค